กำลังจะไป อยุธยา โย่
ถ้ารถยางรั่วยางแตกโทรหาได้เลยไปเปลี่ยนให้ฟรีนะคะ ส่งรถขึ้นก่อน6 โมงอันนี้ให้
ถึงอยุธยาแล้ว
ตอนนี้เรากำลัง นั่งรอก๋วยเตี๋ยว
สั่ง ใหญ่หมูเด็ก
<laughs> แตน
ลิลลี่
อืม
เดี๋ยวกูค่อยไปถ่ายตอนตื่นนอนแบบแกล้งๆหรือว่ากลับบ้านแล้วทำเป็นตื่น
แกล้งอะไรนะ
กลับมาก็ทำมาตื่นนอนแกล้งทำเป็นตื่นนอนอย่างจริงกลับแล้ว
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวกินก่อน
อ้าม เฮ้ยเขาเห็นเบื้องหลัง
อร่อยเผ็ดเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้เราอยู่ที่ไหน วัด
บูไน
ประเทศบรูไนนะ
อืม เออ อยู่ที่วัดมหาธาตุซึ่งเราซื้อตั๋วมาเป็น40 บาท มันก็จะเข้าได้ประมาณ6 วัดปะถ้าจำไม่ผิดเออ นี่
Go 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 go
โกโกเขามีร่มด้วย แต่ว่าไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนแต่ถ้าไม่โดนแดด ถ้าโดนแดดก็ ยังไม่ได้เอาของตัวเองเลย
อืม
Let's go ตอบคำถามอีกหนึ่งรอบ
ว่า
ว่า
มาแล้วยังไงต่อ
ก็เดินดู
มาเลย
มีตรงที่ลิซ่าถ่ายรูปด้วย แต่อยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ยอยากเป็นลิซ่าเวอร์
งั้นไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยอยากเป็นลิซ่าปะ
ลูกชิ้นยืนกินอ่ะบุรีรัมย์อ่ะ
แล้ว เดินตามหาลิซ่า นี่กูมีเหมือนกันไม่แพ้กันหรอก
เฮ้ย
ใคร
อ่ะ
ใครไม่พกกล้องดิจิตอลมาก็คือตกเทรนละ ตกยุคละ
ก็พวกกูไม่มี
นี่
กล้องกูจะเปิดไม่ติดอยู่แล้วเนี่ย
ทุกคนที่ดูอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในไหนก็ตามที่เข้ามาดูนะคะ ตอบคำถามมาว่าวัดมหาธาตุเกิดในยุคสมัยใดถ้าตอบถูกพี่แตนให้หอมแก้ม
จะ โอ้โหแล้วใครจะต่อ
น่าจะเพิ่งเกิดเมื่อวาน
เขาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุยเรื่องตัดหัวพระ
ทำไมอ่ะ
ในยุคหินเก่าไง นู่นน่ะสมัยเมโสโปเตเมีย
มีแล้วเหรอ
ไดโนเสารัสอะโฮ่งๆอะ
เขาแอบแปลก
ไม่แปลกหรอกก็อย่างนี้แหละ
ๆเราสรุปคือ
เมียวเมียว
ฮะ
ก็คิดว่าตัดเสียงพระเพราะว่าพระเอ้ยมีสมบัติอยู่ในตัวพระ
เอออาจจะเป็นทองหรืออะไรเงี้ยก็เลยโดนตัดออก แล้วก็แบบเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าแบบ
แล้วเรียบเลยนะ
คือโดนตัดยังไงเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดราชบูรณะ ข้างหลังนู่นเอา นี่เอาล่มออกเอ้ยนี่ ไป เราเดินไปดูกันดีกว่า
จักรยานที่ปั่นเข้ามาไม่ได้จ้ะ
เออเอาจักรยานเข้ามาทำไม
นกเขาอยู่กลางเขาไปกลางเขานกเขา
อยู่คนเดียวไม่ใช่กวางขาวค่ะ
อารุณ
ทุกคนถือร่มอ่ะดูดิ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา และยามาระยองแล้วขึ้นลงระหว่างระยองยะลา
เฮ้ย
ยายกินน้ำลำไยน้ำยายลาใหญ่ร้อยยศ
อ่ะน้ำลายยาย น้ำลายยาย อยู่ไหนเนี่ย
อยู่วัดเมรุ
วัดหน้าพระเมรุ
หน้าพระเมรุ
อ๋อ
อุ้ยมีไอติมด้วย
อะ อะไร
รวม
เมื่อกี้ปั่นจักรยานเป็นไง
เสี่ยวเป็นหวาดเสียวมาก
มึงจังหวะที่รถมันมาเลยอีคิวแม่งปาดหน้ารถไปเลยอะ เหมือนใจกูหลุดออกไปแล้วค่ะ
คือ
กูมอง
กูเห็นว่าเขาจอดแล้วกูก็เลยปาดออกไปปุ๊บ
เขาจอดให้อีคิวคนเดียวอะแต่
เขาเปิดไฟอ่ะเขาเปิดไฟให้กูกูก็เลยเปิดกูก็เลยขับออกไป
เปิดไฟ
แล้วหลังจากไม่คือเขาเปิดไฟให้กูใช่ไหมกูก็ออกแต่ทีนี้พอกูออกไปปุ๊บเขาก็ขับไปเลยแล้วพวกมึงก็อยู่ข้างหลังกูก็เอ้า
คือมันไม่สามารถอ่ะ มันไม่สามารถจริงๆ
คือเหมือนเขาเปิดให้กูคนเดียว ไอ้บีนาก็ตามมา มีตามมาได้3 คน อีก4อยู่ข้างหลัง
วันนี้
ตอนนี้เรากำลังจะไหว้พระ
ใช่
ดู
ร้อนบุญร่วมนะคะตามแรงศรัทธา แต่ชาติหน้าขอ
จุด
เกิดเป็นเนื้อ
ตอนนี้เราอยู่
กูจะเอาอะไรไหม แม่ก็บอกซื้อของฝากมาฝากด้วยนะ
อยู่ที่ วิหารพระมงคลบพิตร ตอนนี้เป็นตลาดแบบเป็นไง รีวิว อึ้ง
อยากได้ชุดนะ
น่ากินมาก
ทุกอย่าง
พูดอะไร ถ่ายอยู่เหรอ
นั่งตรงนี้ได้ไหม
อันนี้ก็เราจะเดินไปดูรอบๆซึ่งวันนี้ เราจะไปทั้งอยู่ที่นี่ก็คือวัดพระศรีสรรเพชญแล้วก็เราจะไปที่วัดชัยวัฒนาราม
แน่จริงเลยโยนล่มมาตรงนี้ให้พวกกูนี่
ก็ไม่ต้องดูหรอกระหว่างทางเพราะว่ามันลำบาก ตอนนี้อันนี้ vlog อันนี้ vlog อันนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนตอนนี้เราอยู่ไหน
วัดพระศรีสันเพชรนะคะ
วัดพระศรีสันเพชร
เมื่อกี้มันพูดอะไรวะ เมื่อกี้พูดลองไอ้นี่อยู่โครงบทอะไรวะ
กาเพเรือ
กาเพเรือ ไปถึงสรมุวุสีดามังกรตัวใหญ่ใหญ่ ใส่ช้างนม มังกรตัวกลมๆใส่ช้างนม
หัวมันลั่นไปเอง
ใส่ทั้งไข่
ไม่คือ ในวัดในวาเนาะ
เอาสารมุกมุกสีด้านพิพิมานไผ่มีค่ะ
ม่านกอง
ทองรุจนา หลังคาแดงแย่มังกร
มังกรตัวใหญ่ใหญ่
ใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม มังกรตัวกลมๆใส่ทั้งนม
นี่เราอยู่ที่วัดพระศรีสันเพชรอ๋อ เรามาทำอะไรไม่บอกหรอกเดี๋ยวรอติดตาม คือเรารีบปั่นจักรยานกันมาเพื่อไปให้
นี่ค่ะตรงข้างๆกูคือมันไม่ไหวแล้ว
ทันรถไฟ เพราะว่าถ้าเราไม่ทันรถไฟรอบนี้เราก็จะได้กลับตอน
ทุ่มหนึ่งค่ะก็อยู่ไปในสถานีอะ โดนด่าด้วย
<laughs> ก็ยังแวะไปซื้อขนมได้นะ กลับแล้ว กลับแล้ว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 
เย้อยุธยาสนุกมาก